อีกห้องจัดแสดงที่น่าสนใจนะครับ ก็เป็นห้องเกี่ยวกับเหรียญรางวัลต่างๆนะครับ นี่นะครับก็จะมีหลากหลายปีมากเลยนะครับ ของแต่ละประเทศนะครับที่อังกฤษสต็อกโฮล์มนะครับลองแวร์ปารีสนะครับลอสแองเจลิสเบอร์ลิน ลอนดอนนะครับเฮลซิงกิ เมลเบิร์น สต็อกโฮล์ม นี่นะครับก็จะเป็นหลากหลายเหรียญแบบนะครับ อันนี้ปีมอสโกนะครับ ลอสแองเจลิส โซล บาร์เซโลนานะครับ แอตแลนตา เหรียญรางวัลนะครับของลอนดอนหนึ่งสองศูนย์หนึ่งสองใหญ่มากเลยนะครับ ริโอก็ไม่แพ้กันนะครับ และล่าสุดนะครับ ก่อนปารีสนะครับ ก็คือเป็นโตเกียวนั่นเองนะครับ เหรียญจะลักษณะคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็จะมีแท่นนะครับ อันนี้เป็นแท่นที่ใช้ของที่ซิดนีย์โอลิมปิกปี สองพัน นะครับ